สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ กับคุณครู phanulak thaweeset ครับผม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ทำให้เราไม่สามารถมานั่งเรียนหนังสือแบบออนไซต์ได้นะครับ เราจึงต้องนั่งเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 คุณค่าของครอบครัวและเพื่อน วันนี้เราจะเรียนเรื่องความสำคัญของการมีเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษสักหนึ่งคำนะครับ ก็คือคำว่าเพื่อนนะครับ ภาษาอังกฤษ มีคำว่า friend นะครับ สะกดยังไงนะครับ ก็คือ F R I E N D friend แปลว่าเพื่อนนะครับ เหมือนคำศัพท์ด้านล่างเลยนะครับ เพื่อนมีเราเรามีเพื่อนนะครับ เพื่อนคือคนที่อายุเท่ากันกับเรา หรือบางคนอาจจะมีอายุที่มากกว่า บางคนอาจจะมีอายุที่น้อยกว่าเรานะครับ ถ้ามีอายุมากกว่าเราก็เป็น เพื่อนรุ่นพี่ ถ้ามีอายุน้อยกว่าเราก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะครับ ซึ่งเราก็จะมีทั้งเพื่อนที่อยู่โรงเรียน เพื่อนที่อยู่ที่บ้านนะครับ บางคนมีเพื่อนมาก บางคนมีเพื่อนน้อย อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งแน่นอนครับทุกคนต้องมีเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนมีความสำคัญหลายอย่างเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้ความสำคัญของการมีเพื่อนนะครับ เดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องเพื่อนมาให้นักเรียนรับชมนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Draw for You รูปเล่าเรื่องค่ะ วันนี้อยู่ในช่วงนิทานสอนใจเรื่องเพื่อนไม่แท้ ฉันคือมะนาวค่ะ ส่วนนี่คือนิดหน่อย เราสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก ฉันเพิ่งย้ายโรงเรียนมาเรียนที่นี่ตอนม.2 ค่ะ การเป็นเด็กใหม่ในโรงเรียนตอนกลางเทอมมันไม่ง่ายเลย แต่ก็ได้นิดหน่อยนี่แหละค่ะ ที่คอยช่วยเหลือ คอยแนะนำ คอยเรียน คอยเล่นกับฉัน ฉันเนี่ยช่างโชคดีจริงๆเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สอบแล้ว ต้องเร่งส่งงานอาจารย์ให้ทัน มีทั้งงานเดี่ยว งานกลุ่ม งานคู่ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เนี่ยฉันต้องรีบทำให้เสร็จค่ะ นี่นิดหน่อย
เรื่องรายงานคู่วิชาสังคมของพวกเราน่ะ เรานัดกันมาทำวันเสาร์อาทิตย์นี้ที่บ้านของฉันไหมจ๊ะ เพราะเราต้องส่งครูสัปดาห์หน้านี้แล้วนะ
อ้าวเหรอ แต่เราไม่ว่างนะสิ ต้องไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดน่ะ เอาไงดีอะมะนาว จริงเหรอจ๊ะ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำเองก็ได้ จะดีเหรอ เราเกรงใจเธอน่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เธอติดธุระนี่นา เดี๋ยวเราจัดการเอง สบายมาก ฉันตอบไปอย่างจริงใจ
เมื่อถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ฉันก็จัดการทำรายงานคู่จนเสร็จเรียบร้อย เย้ ดีใจจัง เสร็จสักที อุตส่าห์ทำมาตั้ง2 วันแน่ เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันจึงอยากให้รางวัลตัวเอง โดยการไปซื้อชานมชื่อดังที่เพิ่งมาเปิดใหม่ และกะว่าจะซื้อกาแฟปั่นมาฝากคุณแม่อีกด้วย
เมื่อไปถึงที่ร้านฉันก็ต้องแปลกใจ เพราะฉันได้เจอกับนิดหน่อย และเพื่อนอีกหลายๆคนกำลังดื่มนม ชากาแฟ และก็กินไอศครีมกันอยู่ เมื่อนิดหน่อยเจอฉันก็มีสีหน้าตกใจเล็กน้อย แล้วก็รีบเดินเข้ามาทักทายฉันทันที
อ้าวหวัดดีจ้ามะนาวมาทำอะไรที่นี่หรอ
เรามาซื้อชานมกับกาแฟไปฝากคุณแม่น่ะ แล้วไหนเธอบอกว่าเธอต้องไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอจ๊ะ คือ
พอดีมันยกเลิกกระทันหันน่ะ ก็เลยไม่ได้ไปแล้ว ฉันยังไม่ได้บอกเธอเลยอ่ะ งั้นเอางี้แม่เธอมากิน
กับฉันด้วยไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันต้องรีบกลับ
บ้านแล้ว อ๋อ รายงานคู่น่ะ ฉันทำเสร็จแล้วนะ จริงเหรอ โอ้โห มะนาวเก่งจัง
มะนาวเนี่ยน่ารักที่สุดเลย จ้า งั้นเดี๋ยวเราเจอกันวันจันทร์ที่โรงเรียนนะ จ้า แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย ฉันกลับมาบ้านด้วยความสงสัยเรื่องที่นิดหน่อยพูด แต่ก็ไม่อยากคิดอะไรมาก ได้แต่บอกตัวเองว่า นิดหน่อยคงพูดความจริงนั่นแหละ เพราะปกติเธอก็เป็นเพื่อนที่ดีและน่ารักกับฉันมาโดยตลอดนี่นา วันนี้เป็นวันจันทร์ฉันไปโรงเรียนด้วยความสุข แต่ก็ต้องแปลกใจ
เมื่อเห็นหลายคนเริ่มมองฉันด้วยสีหน้าแปลกๆ ซุบซิบนินทา ฉันงงมาก
อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในที่สุดก็รู้เรื่องว่ามีขโมย
ขโมย
เงินของคุณครูที่ห้องพักครู
และมีคนไปพูดว่าฉันคือขโมยคนนั้น เพราะช่วงนี้ฉันเข้าออกห้องพักครูบ่อยมาก
จนเป็นที่ผิดสังเกต จากคำซุบซิบนินทาลอยๆเหล่านั้นทำให้ไม่มีใครยอมคุยกับฉันเลย แม้กระทั่งนิดหน่อย ที่ฉันคิดว่าเธอคือเพื่อนแท้ที่ดีที่สุดของฉัน ฉันจึงแอบมานั่งเศร้าคนเดียวอยู่ที่ม้านั่งใต้ต้นไม้ข้างสนามกีฬาอย่างลำพัง นี่มะนาว เรารู้นะว่าเธอไม่ได้ทำ เสียงพูดของอิสระ หัวหน้าห้องผู้แสนเจ้าระเบียบที่เพื่อนๆต่างไม่ชอบในความเจ้าระเบียบของเขาเท่าไหร่ เดินเข้ามาพูดกับฉัน อิสระบอกว่า
เขารู้ดีว่าที่ฉันต้องเข้าออกห้องพักครูบ่อยๆ เพราะคุณครูให้ฉันมาเป็นผู้ช่วยในการเช็คงานของเพื่อน และพอจะรู้ว่าใครคือคนขโมยเงินของคุณครู วันต่อมาทางโรงเรียนก็สามารถจับได้ว่าใครเป็นคนขโมยเงินที่แท้จริง นั่นก็คือกิตติ เพื่อนร่วมชั้นเรียนของฉันนั่นเอง ซึ่งมีหลักฐานแน่นหนาจากคำบอกเล่าของลุงภารโรง ที่เห็นกิตติทำตัวลับๆล่อๆตอนเลิกเรียนที่ห้องพักครูมาแล้วหลายวัน และหลักฐาน
จากภาพของกล้องวงจรปิด ซึ่งถ่ายได้ทั้งบริเวณภายในห้องพักครู และด้านหน้าของห้องพักครู แน่นอนว่าจากกรณีนี้ทำให้กิตติได้รับโทษทันบนของโรงเรียนไปตามระเบียบ เมื่อทุกคนในโรงเรียนได้ทราบข่าวการจับขโมยเงินได้ ข่าวคราวการนินทาของฉันก็ค่อยๆซาไป เพื่อนๆ
เริ่มกลับมาคุยกับฉันเหมือนเดิม ฉันจึงมาขอบคุณกับกิตติ ขอบใจนะ ที่นายเชื่อคนอย่างฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข่าวลือพวกนี้มาจากไหน ถ้าเราบอกออกไป
เธออย่าคิดมากนะ
บอกมาเถอะน่าไหนๆก็ไหนๆละ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครนะที่ใจร้ายใส่ร้ายเราได้ขนาดเนี้ย คนคนนั้นก็คือเพื่อนสนิทของเธอไง นิดหน่อยเป็นคนบอกเพื่อนๆว่าเธอเป็นคนขโมยเงินของคุณครู เพราะเธอชอบเข้าออกห้องคุณครูบ่อยๆ แล้วก็ยังมีเงินซื้อนั่นโน่นนี่มากมายอีก เลยเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดน่ะ จริงเหรอเนี่ย ทำไมกัน คนที่ฉันรักถึงได้ทำร้ายฉันได้ขนาดนี้ ฉันรู้สึกผิดหวังและเสียใจกับการกระทำของมะนาวมาก และฉันมารู้อีกทีว่า เธอตั้งใจโกหกฉันว่าต้องไปต่างจังหวัดเพื่อทิ้งให้ฉันทำรายงานเพียงคนเดียว และยังมานินทาใส่ร้ายฉันเรื่องขโมยเงินอีกด้วย มะนาว
เราขอโทษนะ คำขอโทษจากนิดหน่อยที่ยืนอยู่ตรงหน้าของฉัน ไม่เป็นไร
หรอก เราก็ให้อภัยเธอนั่นแหละ แต่ต่อไปนี้เราคงเป็นแค่เพื่อนร่วมห้องกัน คงไม่กล้าสนิทใจกับเธออีกแล้ว และขอร้องอย่างเดียวนะ ว่าอย่าได้ไปทำแบบนี้กับใครอีก ฉันไม่รู้ว่ามะนาวจะยังคงทำนิสัยแบบนี้กับใครอีกหรือไม่ แต่นับต่อจากนี้ ฉันก็คงไม่คบเป็นเพื่อนสนิทอีกแล้ว คงเป็นแค่เพื่อนร่วมห้อง เพื่อนร่วมชั้นธรรมดาเท่านั้น และตอนนี้ฉันก็ได้เพื่อนแท้คนหนึ่งที่ฉันคิดว่าเขาคือเพื่อนแท้ของฉัน
จริงๆค่ะ นั่นก็คืออิสระนั่นเอง ข้อคิดจากเรื่องนี้อยากบอกทุกคนว่า เพื่อนนั้นมีมากมายหลายประเภท ทั้งเพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว เพื่อนแท้ อยากได้เพื่อนแบบไหน จงทำตัวแบบนั้น ขอให้ทุกคนทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีต่อผู้อื่น อยากได้ความจริงใจกับใคร ก็อย่าลืมจริงใจกับคนนั้นก่อนค่ะ ขอให้
ทุกคนมีเพื่อนที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมครับ เขาบอกว่าอยากได้เพื่อนแบบไหนจงทำตัวแบบนั้นนะครับ ไม่ว่ายังไงนะครับ ก็ขอให้นักเรียนเป็นคนดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีนะครับ เพื่อนแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ความสำคัญของการมีเพื่อนนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เพื่อนจะเป็นเพื่อนเรียนนะครับ ช่วยเหลือกันในการเรียนนะครับ ถ้าเรียนไม่เข้าใจก็สามารถถามสิ่งนั้นจากเพื่อนได้ หรือพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนได้นะครับ ข้อที่2นะครับ เป็นเพื่อนเล่นนะครับ การเล่นกับเพื่อนในวัยเดียวกันจะเกิดความสนุกสนานมากกว่าเล่นกับ คนที่อายุเยอะกว่า แล้วก็คนที่อายุน้อยกว่านะครับ เพราะว่าพัฒนาการจะมี ความใกล้เคียงกันนะครับ ข้อที่3นะครับ เพื่อนช่วยให้เราเติบโตทั้งร่างกายจิตใจและสังคมนะครับ การเล่นกับเพื่อนจะทำให้เราได้วิ่งได้กระโดดได้โหนได้ขี่จักรยานนะครับทำให้เราได้ออกกำลังกายทำให้เราได้มีความสุขนั่นเอง ข้อที่4นะครับ เป็นเพื่อนที่ให้คำปรึกษานะครับ บางครั้งเราอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจนะครับ หรือไม่สามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ มีเรื่องไม่สบายใจนะครับ เพื่อนก็จะคอยให้คำปรึกษานะครับ และคอยช่วยเราแก้ไขปัญหาในบางเรื่องนะครับ สรุปนะครับ ครูก็จะยกสุภาษิตหนึ่งมานะครับ สุภาษิตที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับ ก็คือ ให้เราเลือกคบคนนะครับ ถ้าเรา เลือกคบคนพาลคนพาลก็คือคนที่ไม่ดีนะครับ คนที่ไม่ดีก็จะพาเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าบัณฑิตบัณฑิตก็คือคนที่ ดีนั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายคือบัณฑิตคือคนที่ดีนะครับ คนที่ดีก็จะพาเราไปทำในสิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกคบเพื่อนหรือเลือกคบคนต้องเลือกคบคนที่ดีนั่นเองนะครับ ต่อมาพูดถึงการทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 23 นะครับ ข้อที่ 4 เพียงข้อเดียวนะครับ ก็คือเป็นการประเมินตัวนักเรียนเองนะครับ ว่าได้ช่วยเหลือเพื่อนๆในเรื่องใดบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอนิทานสอนใจเรื่องเพื่อนไม่แท้นะครับ Draw for you รูปเล่าเรื่องนะครับ จากช่อง Draw for you รูปเล่าเรื่องนะครับ ขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆครับผม ก็จบแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของการมีเพื่อนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ